Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงาน SD World Hero ออกใหม่มารีวิวให้ดูกันครับ ใช่ครับ ใครที่ซื้อตัวที่แล้วไป ตัวนี้คุณก็ต้องซื้อมันมานะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ นั่นก็คือ จันจันจัน SD World Hero Alternative Justice Infinite Dragon ครับ จะตั้งชื่อยาวไปไหนเนี่ยน้อง Alternative Justice ก็ออกมาแล้วนะครับ นี่ หน้าตาของน้องก็จะเป็นแบบนี้น้องก็จะมาในโทนสีเทาอมม่วง แล้วก็มีชิ้นส่วนใสสีฟ้าๆนะ ก็ดูแล้วเนี่ยดูด้วยตาเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Superior Strike F Dragon นะครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกัน 100% นะ ก็มีจุดที่ต่างกันด้วยนะครับ และที่สำคัญ <laughs> ถ้าคุณซื้อกล่องนี้ คุณต้องซื้อตัวนี้ไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> ลุงบันร้อนเงินนะ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้ว ตัว Alternative Justice Infinite Dragon นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องขอบอกเลยนะ ว่างาน SD World Hero ให้เอาร้อยหารเอาพันหารนะจ๊ะ <laughs> ที่เห็นในรูปเป็นแบบนี้ไม่เหมือนนะจ๊ะ ต่อเสร็จแล้วไม่เหมือนนะจ๊ะ แน่นอนไม่เหมือนแน่นอนนะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ทำอะไรได้บ้างก็ตามนี้เลย แล้วก็ไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือจันจันจัน I have a superior I have a justice รวมร่างกัน <laughs> กูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> นี่ก็คือสามารถรวมร่างนะครับ ก็จะเอาของAlternative Justice ไปรวมกับ Superior Strike F Dragon นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ออกมานะจ๊ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้ชื่อเลยเป็น Superior Formula Final Dragon ชื่อ Superior Formula Final Dragon นะฮะเนี่ยคือร่างนี้ของตัวน้องนะ เฮ้ย แต่มันไม่ยอมบอกว่าเบอร์ 32 เอามาทำอะไร หรือว่ามันอยู่ในคู่มืออ่ะ อันนี้ฉันอยากรู้ <laughs> สีหน้าแห่งความเผือก อันนี้ฉันอยากรู้จริงๆนะ ว่าฉันจะต้องเสียตังค์ซื้ออีกกี่กล่อง <laughs> เอาเป็นว่าเราไม่มานั่งมโนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติก ดูคู่มือข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มาเปิดกล่องน้อง Alternative Justice Infinite Dragon กันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย เปิดมาปุ๊บโดน damage ก่อนเลย โอ้ย อ๋ออ่ะ โอเค นะ สติกเกอร์มาประมาณนี้ครับ คิดดูแล้วกันว่าสติกเกอร์เกือบเท่าแผงมันอะ โอ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะสติกเกอร์นะครับ ติดสติกเกอร์ จากที่ดูด้วยตามีทั้งหมด 54 ชิ้นนะ ก็ แล้วก็มีตาให้เลือกมา 2 สีนะครับ ตาเหลืองกับตาเขียวนะ นี่นะครับ ตัวแผงด้านหลังสติกเกอร์เป็นแผงใสนะฮะ เป็นแผงใสสีม่วงนะครับ สวยดีนะ ตัวแผงใสสีม่วงเนี่ยมาโดนแสงแล้วค่อนข้างสวยนะครับ สวยดีสวยดี ด้านหลังนะครับก็ เป็นสี จะเรียกว่าเป็นสีมุกๆก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นสีขาวเทาๆก็ได้ เนี่ย แต่ว่า คิดว่าคงไม่อุปโลกว่าเป็นสีเงินหรอกนะ แต่ก็โอเคครับ ผมว่าสวย อันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ เวลามันโดนแสงเนี่ยมันค่อนข้างสวยใช้ได้เลยแหละสำหรับสีนี้นะ ก็รายละเอียด detail นะครับ ชัดและลึกนะฮะ จัดว่าดีนะครับ ใครที่ชอบทำสีเนี่ยผมว่า ตัวนี้จัดว่าดีเหมือนกันนะฮะ ถุงถัดมา ถุงนี้ก็เป็นโอ้มีหลุด runner ชิ้นหนึ่งด้วยก็ดูดีๆนะครับ ก็ นี่เป็นแผงสีเทาแบบนี้นะฮะ ก็ที่เห็นชัดๆเลยตรงนี้น่าจะเป็นหัวไหล่แหละ อุ้ยจะหลุด runner อีกชิ้นละ ก็มันหลุด runner ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวงานเนี่ยมันสามารถที่จะบิออกมาได้เลยนะครับ แต่เพื่อความสวยงามใช้คีมตัดจะดีกว่านะครับ แผงด้านหลังนะฮะ เป็นแผงโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับ SD World Hero นะครับ ก็จะเป็นโครงแบบนี้นะ นี่ก็จะมาเป็นโทนสีม่วงๆนะครับ สวยดีชอบ นะฮะ ถุงสุดท้าย ถุงนี้เป็นแผงใสสีฟ้า อู้โดนแสงแล้วสวย มีรายละเอียดมี detail เยอะเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็เป็นแผงสีม่วงครับ แผงนี้สวย นี่เฉดนี้ชอบชอบชอบค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับ สวยครับ สวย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  มีรายละเอียดมี detail ชัดและลึกและเยอะนะครับ นี่ เอาจริงๆนะ คืองาน SD World Hero เนี่ย ชุดหลังๆ เนี่ย มันไม่ได้ทำมาเพื่อการเล่น เพื่อการขยับ มันทำมาเพื่อการตั้งโชว์ไว้แก คือถึงแม้มันจะมีจุดขยับ แต่มันก็ขยับเยอะไม่ได้ มันก็ติดเกราะ ติดกระโปรง ติดเคราติดอาวุธ เคราบางตัวก็ติดเคราจริงๆ เครามันแผ่เต็มตัวเต็มหน้าอกเลยนะ ก็ มันเป็นงานที่เราประกอบแล้วก็เซตท่าง่ายๆ แล้วก็โชว์ตัวน้องนะฮะแต่ตัวเนี้ยตัว Superior กับ Justice เนี่ยกับ Alternative เนี่ยจะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่เขาสามารถเอามารวมร่างกันได้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มาดู artwork หน้าเล่มกันบ้าง นี่ artwork หน้าเล่มของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวในการ์ตูนน้องก็จะเป็นแบบนี้ การ์ตูนด้านหลัง หูอันนี้มาแบบเป็นหน้าใหญ่เลยเห็นไหมเฮ้ยเท่นะเนี่ยว่าไปว่าบาป เนี่ย ทำไมเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยพวก SD World Hero อ่ะทำไมไม่ทำเป็น MGSD บ้างวะ เฮ้ยแก ถ้ามันทำเป็น MGSD มันจะเป็นอะไรที่มันจะเป็นแบบ ว้าวเหมือนกันนะมันค่อนข้างสวยและเท่เหมือนกันนะ ว่าไปว่าบาปนะครับการ์ตูนเขาก็ กินมาสองหน้าเลยนะฮะ นี่ ก็เป็นการ์ตูนของ ตัว Alternative นะฮะ ก็ โอ้โห คู่มือ กว้างและใหญ่มากนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบของตัวAlternative นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาด้านล่าง จะเป็นขั้นตอนการ แยกชิ้นส่วนของ Superior Dragon แล้วก็ตัว Alternative ในการรวมร่างนะครับ นี่ ข้างบนก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบเห็นไหม ข้างล่าง อุ้ยขอโทษครับ <laughs> ข้างล่างก็จะเป็นขั้นตอนการรวมร่าง ถัดมาถึงหน้านี้เลย จะต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ซื้อไปอย่างละกล่องอันนี้ผม มันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะแต่ถ้าใครมีกำลังแล้วอยากให้ตัวงานออกมาสวย หรือเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนฟอร์มเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับที่จะซื้ออย่างละกล่องเหตุผลเพราะว่าตัวสติกเกอร์ ตัวนี้ มันเป็นสติกเกอร์กระดาษ แล้วมันมีจุดที่มันจะต้องถอดเข้าถอดออก มันจะเสียดสีกับตัวสติกเกอร์ ตัวสติกเกอร์ในทั้งตัว Superior แล้วก็ตัว Alternative จะเกิดความเสียหายได้นะครับนี่อันนี้ก็ บอกมาแนะมาแล้วกันก็ถ้าใครอยากได้ ร่าง Formula หรือร่างสุดยอดเนี่ยก็ คำนวณเองแล้วกันว่าจะต้องซื้อกี่กล่องนะครับหรือถ้าไม่ซีเรียสในส่วนของสติกเกอร์จะถอดเปลี่ยนก็แล้วแต่เลยหรือใครจะซื้อแค่อย่างละกล่องเพื่อที่จะเอามารวมร่างเป็นร่าง Formula ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ เนี่ย เห็นป่ะมันมีในส่วนที่ยุ่งกับส่วนที่แปะสติกเกอร์ด้วย นี่ ก็อย่างเนี่ยอย่างส่วนหัวอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแปะสติกเกอร์เห็นไหมเราต้องมานั่งแยกกันเห็นป่ะ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วในตอนที่ประกอบตัว Superior นะครับว่าตอนแปะสติกเกอร์เนี่ยให้แยกชิ้นและแปะสติกเกอร์อย่าให้สติกเกอร์มันไปกินกับอีกชิ้นหนึ่งเพราะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะต้องแยก2ชิ้นออกจากกันก็แยก2ชิ้นออกจากกันจริงๆเห็นไหมทั้งส่วนหัวส่วนกระโปรงนะครับ ขั้นตอนการรวมร่างที่ดูด้วยตาเนี่ยอาจจะยังงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าได้ต่อเสร็จแล้วแล้วเอามารวมร่างเนี่ยผมก็คิดว่าคงไม่ยากอะไรนะครับคงไม่ยากอะไรนะก็ประมาณนั้นครับ ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ นี่เขาก็เฉลยมาแล้วนะครับว่าตัวalternative นะครับ alternative ลืมชื่อ alternative justice Infinite Dragon เนี่ยก็เป็นร่างพัฒนาร่างสุดยอดของตัว War Rock นะฮะ War Rock Aegis นะครับ นี่ ก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับ คร่าวๆ ประมาณนี้สำหรับตัว Alternative นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบ น้อง Alternative Justice Infinite Dragon ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะตรงปกขนาดไหน <laughs> ไม่เอาไม่เอาหยอกหยอกหยอกมาดูกันนะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องจะเป็นยังไงการรวมร่างจะยุ่งยากไหมนะครับ ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบ Alternative Justice Infinite Dragon เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยแกว่าไม่ได้นะ หล่อและเท่และดีและงามและสวยนะครับและสติกเกอร์ก็เยอะด้วย <laughs> นี่ ประกอบเสร็จแล้วเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยต่อดิบแปะสติกเกอร์อย่างเดียวได้ขนาดนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าขั้นตอนการประกอบเนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรนะไปเสียเวลาในขั้นตอนการแปะสติกเกอร์ครับ อย่างเดียวเลยนะฮะในส่วนของจุดขยับก็อย่างที่บอกครับคือมันขยับ มันมีจุดขยับแหละแต่มันขยับได้ไม่เยอะ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นเนี่ยอย่างหัวไหล่ก็ติดหูใช่ไหมขาก็ติดกระโปรงนะฮะปีกยังพอขยับได้บ้างหางยังพอขยับได้บ้างนะครับทางที่ดีนะงานนี้งาน SC World Hero อ่ะ ชุดหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเน้นเล่นนะ มันเน้นที่แบบว่า โพสท่าเท่ๆแล้วตั้งโชว์สวยๆนะครับสำหรับงาน SD World Hero ชุดหลังๆนะครับนี่ให้ดูอีกทีใกล้ๆโอ้ ว่าไม่ได้นะสวยนะสวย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 อ่ะตัว Alternative เนี่ย ตัว Justice ตัวนี้นะฮะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 11 เซนนะครับประมาณ 11 เซนนะข้อควรระวังนั่นก็คือสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์เวลาแปะแล้วพยายามอย่าไปถูกมันนะครับและที่สำคัญพยายามอย่าแปะสติกเกอร์ผิดนะครับเพราะแปะผิดชีวิตเปลี่ยนมันลอกแปะเปลี่ยนใหม่ยากมากตัวสติกเกอร์จะเกิดความเสียหายได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ควรระวังคือชิ้นส่วนใส อย่างเฉพาะเนี่ยตรงหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างบาง ดังนั้นระวังมันไปเกี่ยวนู่นนี่นั่นหักนะครับและเวลาขยับตัวน้องดูดีๆเนี่ยอย่างสมมติว่าจะขยับแขนขึ้นก็ดูว่ามันติดอะไรไหมอย่าฝืนนะครับเดี๋ยวมันจะหักหรือเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะ มีอะไรในกล่องที่เขาให้เรามาบ้างนะครับนอกจากตัวAlternative Justice แล้วเนี่ยเขาก็ให้พาสหน้า พาสหน้าที่เอาไว้รวมร่างเป็น Formula นะครับSuperior Formula Final Dragon นั่นเองชื่อยาวไปไหนก็ไม่รู้นี่ให้ parts หน้ามานะฮะ แล้วก็ให้ part ชิ้นส่วนที่เอาไว้ประกอบตรงหน้าอกนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนที่เป็นปริศนา แต่ตอนนี้ไม่เป็นคงไม่ใช่คงเขาเรียกว่าอะไรนะคงไม่เป็นปริศนาแล้วนะฮะคงรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะมันคือส่วนหน้าอกนั่นเองนี่ ก็ให้มาด้วยนะครับหมดแล้วในกล่องมีเท่านี้เลยนะครับ ต้องขอบอกว่าตัว Alternative เนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับตัว Superior นะแกมันอาจจะดูคล้ายๆแต่มันไม่เหมือนเลยแก อัญเชิญพี่ซุปนะฮะนี่ มายืนข้างๆกันเห็นไหม มันคล้ายๆมันไม่เหมือนกันเลยนะ ให้ดูใกล้ๆเห็นป่ะ นี่ เฮ้ยสวยนะแกพอเอาวางคู่กันแล้วอะ บูชาน้ำเขียวน้ำแดงได้เลยนะ ไม่ใช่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  สวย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 นี่ ก็เหมือนกันทั้งคู่นะครับก็เน้นโชว์ไม่เน้นเล่นไม่เน้นจุดขยับนะฮะก็ตั้งโชว์เฉยๆแบบนี้ก็เท่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ในส่วนของตัว Superior เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นความลับซึ่งตอนนี้ไม่เป็นความลับแล้วนะฮะให้มาด้วยก็ ใช้ตัว Superior แล้วก็ใช้บางชิ้นส่วนของAlternative มารวมกันปึ้งแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนที่เป็นความลับอันนั้น รวมกันกลายเป็น แจนแจนแจน Superior Formula Final Dragon ครับ เฮ้ยพวกแกจะรวมร่างกันสองคนโดยที่แกไม่รอ Destiny จริงๆหรอ <laughs> นี่ยังแอบหวังว่าเบอร์32จะต้องมารวมด้วยได้นะ แต่มันมีคำว่าแต่อยู่อ่ะเดี๋ยวดูที่ตัวนี้ก่อน มาดูที่ตัว Formula ก่อนนะฮะบอกเลยว่าเป็นการรวมร่างนะครับของตัว Superior กับ Alternative นะครับกลายเป็น Formula ตัวนี้นะฮะเฮ้ยแกพอมันรวมร่างแล้วเท่น่ะสวยด้วยนี่ เฮ้ยจัดว่าดีจัดว่าเท่จัดว่าโดนน่ะนี่บอกเลยว่าตอนนี้ไปตามหาตัว Superior โคตรยากเลยนะจ๊ะ อาฮา ก็รีบๆหน่อยละกันนะ <laughs> ฉันบอกพวกแกแล้วตั้งแต่ฉันรีวิวตัว Superior แล้วว่าให้ซื้อเก็บไว้ให้ซื้อเก็บไว้ เฮ้ยสวยและดีและเท่และลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Formula นะครับนั่นก็คือเขาสามารถ นี่เปิดเกาะตรงอกนะครับเหมือนยิง beam ออกมาตรงหน้าอกได้แบบนี้ แก คือมันดีอ่ะ นี่ เฮ้ยอะ สีสวยสีว่ะสวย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  และ สีสองสีก็สวยครับ จัดว่าดีจัดว่าดีมากๆเลยนะและที่สำคัญน่ะคือไม่ค่อยแนะนำพูดอยู่ตลอดเลยว่าไม่ค่อยแนะนำให้ถอดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ มัน <coughs> โทษมันมีชิ้นที่แปะสติกเกอร์แล้วมันต้องเนี่ยประกบเข้าไปอย่างเงี้ยหรือส่วนหัวอย่างเงี้ยมันเป็นชิ้นที่เป็นสติกเกอร์แกะเข้าแกะออกอะตัวสติกเกอร์จะเกิดความเสียหายได้นะอย่าลืมว่างาน SD World Hero เนี่ยตัวสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์กระดาษนะครับโดนตรงนั้นมากขยับตรงนั้นมากตัวสติกเกอร์ลอกและเกิดความเสียหายได้นะอันนี้ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้ตอนต้นที่บอกว่ามันมีคำว่าแต่ เบิก หลบหลบตรงนี้ว่างอ่ะ เพราะ ชิ้นส่วนที่เหลือของ Justice ของ Alternative มันรวมกันได้เป็นตัวนี้ มันยังสามารถที่จะเอา บางชิ้นส่วนมาใส่ได้ ซึ่ง ถ้าผมเดาอันนี้คือผมเดาก็คือ ตัวนี้ จะเอาบางชิ้นส่วนของตัว Destiny มาใส่ เบอร์ 32 มาใส่ หรือ ตัว Destiny เบอร์ 32 เนี่ยอาจจะเป็นชิ้นส่วนให้ทั้งตัว Formula และก็ตัวนี้ หรือเปล่า หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ในรูปเนี่ย ตัว Destiny ก็คล้ายๆกับตัว Superior และก็ตัว Alternative นะฮะก็ต้องรอดูกันครับว่าเมื่อเบอร์ 32 ออกมา น้องจะมีลูกเล่นยังไงนะครับนอกจากยืนเท่ๆแล้วน้องจะให้ชิ้นส่วนของเกราะ แก่รุ่นพี่ทั้งสองหรือเปล่า ฉันจะพยายามไม่คิดถึงว่ามันเป็นอีชินนะฉันจะพยายามคิดถึงว่ามันเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่อีชินนะ ฉันจะพยายามคิดอย่างนั้นนะ <laughs> เพราะถ้าเป็นอีชินฉันจะบูบี้อะไรอย่างเงี้ยหยอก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 ก็ต้องรอติดตามดูนะครับแต่ บอกเลยว่าตอนนี้ไปตามหาตัวสไตล์ F Dragon ตัวนี้ก่อนนะ <laughs> ตัวน้องซุปตัวนี้ก่อนนะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับตัว Alternative Justice Infinite Dragon และตัว Formula ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน SD World Hero Alternative Justice Infinite Dragon ตัวเน่ สำหรับผมโป้งโป้งโป้งนะครับแต่ขอตัดคะแนนเหมือนเดิมที่สติกเกอร์นะครับ อยากให้ลุงบันพัฒนาสติกเกอร์ในส่วนของงาน SD World Hero ให้ดีกว่านี้นะ เบื่อสติกเกอร์กระดาษแล้วว่าทำอะไรก็ขาดทำอะไรก็ยุ่ยแปะผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ แต่ พอเอาทั้ง2ตัวทั้ง Alternative และ Superior ที่ออกไปก่อนหน้านี้มารวมร่างกันเป็นตัว Superior Formula Final Dragon ตัวนี้แล้ว อย่างนี้เลย ชอบ สวยดีเท่ จัดว่าดีนะครับจัดว่าดีมากๆเลยนะยิ่งใครชอบแนวสายปีกแล้วเนี่ย น้องฟอร์มูล่าไม่ควรพลาดนะครับ อย่างที่เคยบอกไปก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ถอดเปลี่ยนนะแต่ถ้าใครงบน้อยก็เลือกฟอร์มเอารวมร่างเป็นฟอร์มูล่าก็ฟอร์มูล่าไปนะหรือจะอยู่ทั้ง2ร่างนี้ก็อยู่2ร่างนี้ไปนะฮะอย่าถอดเปลี่ยนเลยตัวสติกเกอร์จะเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ก็เตือนกันอีกทีนะ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอพักสายตาก่อนนะฮะ ทำไมนะหรอ ฉันประกอบทั้งหมดถ้ารวมซูพิเรียตัวเก่าด้วยก็ ตามนี้เลย ฉันต้องแปะสติกเกอร์ถึง4รอบ <sighs> ตารามาก เอาไปว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะมันเป็นคอนเซปต์ของช่องไปแล้วเพราะช่องนี้ชอบไลฟ์ไม่เป็นเวลาจ้า <laughs> ยิ่งพูดฉันก็ยิ่งทำไลฟ์ไม่เป็นเวลาจริงๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดไลฟ์ใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากช่อง Hobby Bear นะครับและที่สำคัญช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่อง Hobby Bear นะครับตอนนี้ Hobby Bear มี Super Thanks แล้วนะครับยังไงก็สนับสนุนกันได้นะแต่ถ้าใครไม่มีกำลังก็กดไลค์สนับสนุนกันก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะวันนี้ไปแล้วจานแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม แกคิดว่าอีชินจะมาแบบไหนอีเดซินี่มันจะมาแบบไหน ฉันอยากรู้มากๆเลยเนี่ยตอนนี้ต่อมเผือกอยากรู้มากๆแล้วรูปมันไม่มีหลุดมาข้อมูลมันไม่มีหลุดมาเลย <laughs> เนี่ยพยายามจะไม่คิดว่ามันเป็นอีชินนะเนี่ย ต่อมเผือกอยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะรอติดตามก็แล้วกันนะจ๊ะไปละจ้าบ๊ายบาย